อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนมาปลูกผักสร้างรายได้ด้วยวิธีง่าย ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ แต่ว่าวันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนมาพบกับราชินีผักใบเขียวก็คือเจ้าเคลนะคะ ปลูกได้ปลูกง่ายขายก็ดีด้วยนะคะ ด้วยเทคนิคพิเศษต่างๆ มากมายเลย วันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลยว่าเคลเนี่ยปลูกก็ง่ายขายก็ดีแล้วเราจะแพ็คเคลส่งลูกค้าแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งเจ้ากรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเคลนะคะ ก็ง่ายแสนง่ายเลยหมูอ้วนได้ทำคลิปเรื่องของการเพาะเคลอย่างละเอียดไปแล้วตั้งหลายรอบนะคะ นี่ค่ะวันนี้หมูอ้วนก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ถ้าเรามีเมล็ดเคลนะคะ ก็แค่หว่านลงไปในตะกร้าพีทมอสแบบนี้นะคะ พอเคลงอกมาประมาณนี้เราก็ย้ายลงถาดแบบนี้นะคะ และเราก็เลี้ยงต่อไปอีกสองอาทิตย์เราก็ค่อยไปปลูกในกระถางนั่นเองนะคะ ซึ่งการเลี้ยงเคลเนี่ยง่ายมากนะคะศัตรูพืชของเคลเนี่ยก็มีแค่ หนึ่งสองชนิดเท่านั้นก็ก็คือเจ้าหนอนนะคะ สีเขียวแล้วก็เขาเรียกว่าหนอนชอนใบนะคะ กับแมลงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งวิธีกำจัดก็ง่ายมากเลยนะคะ ค่ะพอเจ้าเคลของเราเนี่ยเลี้ยงอยู่ในถาดเพาะกล้าอายุประมาณ สิบสี่ วันขึ้นไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาย้ายลงกระถางใหญ่นะคะ แปด นิ้วขึ้นไป หรือจะเป็นกระถางเล็ก สี่ นิ้วก็สามารถทำได้นะคะ และเราก็ดูแลเจ้าเคลไปจนถึง หนึ่ง เดือนขึ้นไปก็จะเริ่มสร้างรายได้ให้กับเราแล้วนะคะ เคลเนี่ยสามารถขายได้ทั้งเป็นตัดต้นขาย ตัดใบขายหรือยกต้นขายนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเวลาขายไปแล้วเนี่ยเคลเนี่ยมีอายุยืนมากนะคะ สองถึงสาม ปีเลย นี่ก็เป็นอีกพืชอีกชนิดหนึ่งที่หมูอ้วนอยากจะแนะนำทุกคนที่จะสามารถปลูกแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ค่ะ และเจ้าเคลนะคะก็มีคุณประโยชน์มากมายเลยนะคะ เคลเนี่ยจัดได้ว่าเป็น superfood นะคะ เป็นผักที่มีโปรตีนสูงมีสารอาหารสูงมากนะคะ แทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็เลยยกให้เป็นราชินีของผักใบเขียวนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งหมูอ้วนเนี่ยก็จะ จัดทำเคลขายนะคะสองแบบนะคะ ตอนนี้ก็จะขายเป็นกระถางนะคะ ถ้ากระถางเล็กๆแบบนี้ แปด นิ้วนะคะ หมูอ้วนก็จะจัดขายเป็นกระถางก็คือยกต้นขายไปเลยนะคะ แต่ถ้า ชุดไหนที่ตัวต้นใหญ่แล้วนะคะ หมูอ้วนก็จะมาใส่ในกระถางใหญ่เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะตัดใบขายอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือการที่เราปลูกเคลนะขายได้หลายรูปแบบมากๆเลย ไม่ว่าจะขายยกกระถางหรือตัดใบขายนะคะ ก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ และนี่ก็คือเคลนะคะ ต้นที่หมูอ้วนแนะนำเลี้ยงนะคะ อันนี้ช่วงเวลาหนึ่งเดือนแรกๆที่เราเลี้ยงนะคะอันนี้เข้าเดือนที่สองแล้วเนี่ยต้นก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าหมูอ้วนจะแนะนำให้เราเลี้ยงอย่างน้อยนะคะ อายุสักสามเดือนนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะสอง สองเดือนขึ้นไปเกือบสามเดือนนะคะ พอได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ยหมูอ้วนก็จะสามารถที่จะจำหน่ายแล้วนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยหมูอ้วนจะจำหน่ายเป็นต้นเลยพร้อมต้นพร้อมกระถางเลยนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยรวมส่งแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ต้นละสองร้อยบาท ก็จะสามารถเป็นอาชีพเสริมให้กับทุกคนได้เลยนะคะ เวลาเลี้ยงเคลดูแลเคลเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ซึ่งหมูอ้วนก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์เคลนะคะ ดินที่สำหรับปลูกกับเคลและปุ๋ยบำรุงเนี่ยก็เป็นดินปลูกกับปุ๋ยมะเป็ดแล้วก็น้ำหมักสามสูตรของหมูอ้วนนั่นแหละค่ะ สามารถที่จะเลี้ยงดูแลเคลนะคะ อายุสองเดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ต้นขนาดนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีรายได้เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่สองร้อยบาทรวมส่งนะคะ ส่วนวิธีการแพ็คเนี่ยจะง่ายขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนแพ็คด้วยนะคะ ว่าแพ็คง่ายมากเลยเวลาส่งจะส่งนั่นเองไปค่ะนั้นเดี๋ยวเรามาดูการแพ็คกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในการที่เราจะแพ็คเจ้าเคลนะคะ ก็จะมีแม่พิมพ์นะคะ ก็คือปากกระถางนะคะหนึ่งสำหรับที่จะมาวาดกระดาษที่จะปิดกระถางนั่นเองนะคะสองก็จะเป็นกระดาษแข็งนะคะ เตรียมไว้เพื่อที่จะเอาแม่พิมพ์มาวาดแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะตัดกระดาษนั่นเองนะคะ ก็มี และอีกอย่างหนึ่งก็คือเชือกฟางนะคะ เชือกฟางเตรียมเอาไว้รัดกล่องนะคะ ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนทำเลยนะคะ แม่พิมพ์นะคะ มาวาดนะคะ เราจะขีดขอบในนะคะ ขีดขอบด้านในนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นวงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดกระดาษตัดกระดาษเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะ ตัดกลางกระดาษนะคะ ห่างสักประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ยาวก็ให้เท่ากับลำต้นเลยนะคะ ตรงกลางๆ นี่นะคะ ตัดให้มาอยู่กึ่งกลางนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะล็อกลำต้นนั่นเองนะคะ เท่านี้เองนะคะ เราก็จะได้เจ้ากระดาษปิดหน้าดินของต้นเคลแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ดินเนี่ยทะลักออกมานอกกระถางนั่นเอง ค่ะจากที่เราได้กระดาษปิดหน้ากระถางแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการแพ็คเจ้าต้นเคลได้แล้วนะคะ ค่ะส่วนต้นเคลนะคะ ถ้าใครจะจะส่งต้นเคลเนี่ยจะต้องรดน้ำของเคลเนี่ยให้ชุ่มก่อนนะคะ อย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำการจัดส่งเคลในวันพรุ่งนี้เนี่ย วันนี้ตอนเย็นให้รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วตอนเช้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะแพ็คเคลได้เลยนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะแพ็คเนี่ยไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ ให้รดน้ำตั้งแต่ตอนเย็นแล้วตอนเช้าก็ค่อยมาแพ็คจัดส่งเลย ก็จะทำให้เคลเนี่ยดินในกระถางเนี่ยก็จะชุ่มชื้นได้ สามถึงสี่ วันเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ นั่นเอง แล้วเวลาที่ตอนเช้าไม่ให้แพ็คเนี่ยไม่ให้รดน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราแพ็คเนี่ยมันจะเปียกนั่นเองนะคะ แต่ให้รดตอนคืนให้ชุ่มเลยมาค่ะ วิธีการนะคะ เราก็จะเอากระดาษที่เราตัดไว้เนี่ยใส่ปิดเข้าไปในกระถางนั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเข้าไปชนแบบนี้ยังไม่ได้ ก็ขยายเพิ่มนะคะ ขยายเพิ่มอีก แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดลงไปเพื่อไม่ให้ดินเขาเนี่ยกระเด็นออกมานั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่คือการปิดหน้าดินนะคะ ซึ่งดินในกระถางของเราเนี่ยจะต้องรดน้ำให้ชุ่มชื้นตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ แล้วตอนเช้าเราก็มาแพ็คแบบนี้ได้เลย ตอนนี้เราจะทำการซีลกระถางนะคะ เพื่อไม่ให้ กระถางเนี่ยมี น้ำของต้นไม้ที่เรารดไปนะคะ ไม่ให้น้ำมันซึมออกมาเปิดกล่องนั่นเอง เราก็จะใช้ที่ซีลนะคะ ซีลปิดให้เรียบร้อย แบบนี้นะคะ เราก็จะปิดเพื่อไม่ให้ ความชื้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในกระถางเนี่ย กระเด็นออกมาเปิดกล่องนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่คือการซีลกระถางนะคะ ปิดให้สนิทเลย เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยหยดลงมาได้นะคะ จากที่เราปิดกระถางเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะเก็บใบนะคะ เพื่อให้ใบเนี่ยไม่กระทบกระทั่งกับกล่องนะคะ เราก็จะมีกระดาษกระดาษลังแบบนี้นะคะ มาเก็บใบท่านี้ได้เลย หมูว่าแนะนำให้เป็นกระดาษลังมันจะแข็งหน่อยนะคะ ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยมันก็จะบางไป มันก็จะไม่ ไม่เซฟใบให้เราเท่าไหร่นะคะ อันนี้ใบก็จะไม่ช้ำเลยนะคะ เท่านี้เอง เรียบร้อยแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็มาประกอบกล่องนะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยจะใส่ได้ หนึ่งถึงสอง ต้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาแพ็คลงกล่องนะคะ เราจะใช้กล่องขนาด พี หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนให้ดูขนาดกล่อง มันโต๊ะมันสูงมากเลย อันนี้ก็คือขนาดกล่อง อันนี้ก็คือขนาดกล่องนะคะ กล่อง พี หนึ่ง กล่องที่เราใช้เนี่ยจะ เป็นกล่องยาวสำหรับใส่ต้นไม้นะคะ หมูอ้วนใช้ขนาด พี หนึ่ง นะคะ นี่ตามกล่องเลย เราก็จะเอาต้นเคลนะคะ ใส่ลงไปเลย เวลาที่เราจะนอนต้นเคลนะคะ พยายามให้หน้าที่อยู่ติดกระถางมากที่สุดเนี่ยนอนลงไปนะคะ มันจะมีหน้ากว้างกับหน้าแคบของต้นไม้นะคะ สังเกตดูนะคะ นี่ให้หน้าที่อยู่ติดกระถางมากที่สุดนอนลงไปท่านี้ นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะต้องเย็บตูดกระถางให้ติดกับกล่องนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้เชือกฟางตัวนี้นะคะ ทำการเย็บกระถางก็คือเจาะกล่อง นะคะ วิธีเจาะกล่องนะคะ ก็คือนำกรรไกรนะคะ เจาะเข้าไปท่านี้เลย นี่คือการเจาะกล่อง แล้วเราก็จะร้อยเชือกนะคะ เราก็จะร้อยเชือกนะคะ แบบนี้เลย แล้วในกล่องนี้นะคะ ก็จะร้อยเหมือนกันนะคะ เราก็จะอ้อมต้นเคลนะคะ ท่านี้เลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ก็จะอยู่ลักษณะนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเส้นที่อยู่ล่างต้นนะคะ แล้วเราก็จะใส่อีกเส้นหนึ่งนะคะ เพื่อให้อยู่ข้างบนของต้นนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ด้านบนของต้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นสองเส้นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะรัดตูดแบบนี้นะคะ วิธีการนะคะ ให้มันแน่นนะคะ ก่อนอื่นเลยเราผูกปมตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เชือกสองเส้นนี้รวมเป็นเส้นเดียวก่อน อย่างนี้นะคะ พอได้ปมแล้วตอนนี้เราก็จะ เอาเชือกมือขวาเนี่ยนะคะ มา ร้อยที่ปมนี้ไว้นะคะ มาคล้องไว้อย่างนี้ นะคะ พอคล้องแล้วเราก็หาจุดที่มันตึงนะคะ พอมันตึงปุ๊บนะคะ เราก็จับไว้เลยอย่างนี้ แล้วก็เอามือสอดเข้ามา ก็ล็อกได้เลยนะคะ ก็จะได้เชือกที่ตึงแล้ว นะคะ อันนี้ก็ตัดได้เลย อันนี้ก็เคลก็จะไม่สามารถกระถางจะไม่สามารถกระดุกกระดิกได้นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก่อนที่เราจะปิดกล่องนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะปิดกล่องนะคะ เจ้าเคลอันนี้ยังขยับได้อยู่ เดี๋ยวเราจะใส่กระดาษบล็อกเอาไว้ไม่ให้เขาขยับนั่นเองนะคะ ค่ะ ส่วนเจ้า เคลตัวใบนี้นะคะ เราก็จะใส่กระดาษหรือใส่ฟางก็ได้นะคะ มาบล็อกไว้ไม่ให้เขาขยับนั่นเองนะคะ ใครมีอะไรก็ใส่ไปนะคะ ถ้าใครสั่งเคลกับหมูอ้วนเนี่ย หมูอ้วนก็จะแถมฟางให้ด้วยแบบนี้นะคะ เวลาต้นเคลโตขึ้นก็เปลี่ยนกระถางก็เอาฟางอันนี้นะคะ มาคลุมหน้ากระถางได้เลย นะคะ อันนี้ก็จะ ช่วยบล็อกเคลด้วย นี่เท่านี้เคลก็ไม่ขยับแล้วนั่นเองนะคะ ใครอยากได้ฟางกับหมูอ้วนนะ ก็สั่งเคลได้เลย <laughs> ซื้อฟางแถมเคล <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปถึงมือ ทุกคนนะคะ ก็ แค่เปลี่ยนกระถางนะคะ ถ้าใครต้องการดินต้องการปุ๋ยเนี่ยก็สั่งเพิ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็จะได้จัดส่งให้พร้อมๆกันเลย นี่นะคะ วิธีการแพ็คเคล เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ปิดกล่อง พร้อมกับใส่คู่มือดูแลไปนะคะ นะคะ เราก็หากระดาษนะคะ ปิดที่ปากกระถางหน่อยนะคะ ป้องกันเผื่อกระถางกระแทกจะได้ไม่แตกนั่นเองนะคะ ปิดไว้แบบนี้แล้วก็ แพ็คได้เลย เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ปิดกล่อง แล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลย ถ้าเป็นลูกค้าเขตกรุงเทพปริมณฑลนะคะ หนึ่งถึงสองวันก็ถึงมือเลยนะคะ ไม่เกินสองวันแน่นอน เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเจาะกล่องเพื่อให้กล่องนะมีอากาศนะคะ ค่ะ ก็ใช้กรรไกรเจาะอย่างนี้ได้เลย เท่านี้ก็พอแล้วนะคะ ปิดชื่อที่อยู่และส่งลูกค้าได้เลยนะคะ นี่ก็คือวิธีการแพ็คเคลนะคะ และเราก็เขียนไว้ที่ด้านหน้ากล่องสักนิดนึงก็ได้ว่าเป็นต้นไม้นะคะ แต่เราก็ไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะตั้งกล่องหรือนอนกล่องนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะไม่ขยับไปแน่นอน เพราะเราได้ล็อกอันนี้ไว้แล้วนะคะ ค่ะ อย่างนี้จะตะแคงจะอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเราได้ล็อกกระถางไว้แล้วนั่นเอง นะคะ จะโยนอะไรแล้วก็ปลอดภัยแล้วต้นไม้นะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นวิธีการแพ็ค ต้นไม้แพ็คเคลนะคะ ส่งนะคะหนึ่งกล่องก็ราคาสองร้อยบาทรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ากับหนึ่งต้นเนี่ยสองร้อยบาทส่งฟรีเลยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งรายได้เสริมที่หมูอ้วนนะ มาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นทำอะไรก็ได้นะคะ ที่จะเป็นเงินให้เราได้เนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยลองเริ่มต้นแล้วก็ทำกันดูนะคะ เพราะว่าหมูอ้วนก็ทำเป็นตัวอย่างให้เอาไว้ให้ดูแล้วนะคะ ถ้าใครจะไปพัฒนาต่อยอดให้เป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมของตัวเองได้เนี่ยหมูอ้วนก็ยินดีนะคะ ที่ทุกคนอาจจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมูอ้วนก็จะต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจเจ้าเคลนะคะ ที่พร้อมส่งแบบนี้ก็ทักมาหาหมูอ้วนได้ หรือต้องการสินค้าอื่นๆที่หมูอ้วนเนี่ยมีบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ ดินปรุงปลูกปุ๋ยหมักเป็ดน้ำหมักสามสูตร อุปกรณ์บำรุงพืชผักต่างๆเนี่ยหมูอ้วนก็มีจำหน่ายและที่สำคัญน่ะติดตั้งโรงเรือนงานนอกสถานที่หมูอ้วนก็พร้อมยินดีบริการแค่เพียงทักมาหาหมูอ้วนที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครที่อยากจะซื้อง่าย ง่ายๆคล่องๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ติดต่อไปได้ที่ Shopee และ My Shop ซึ่งหมูอ้วนนะมีสินค้าบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสั่งได้ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เคลปลูกง่ายง่ายทำเป็นอาชีพเสริมมีรายได้แน่นอน